บุญจากการอยู่ร่วมงานทอดกฐินด้วยกายมนุษย์หยาบ กายละเอียดและกายเทพบุตร ผลบุญที่ได้ จะมีผลแตกต่างกันอย่างไรครับ คืออยู่รับบุญด้วยกายหยาบกับกายละเอียดมีผลแตกต่างกันยังไงเนี่ยนะ ลูกพระลูกเณรนะจ๊ะที่วัดบ้านขุน ท่านอยากทราบเนาะ ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ คำตอบ การทำทานนั้น โลกจะสามารถทำได้ง่ายต้องเป็นโลกมนุษย์ กายที่จะสามารถทำได้สะดวกก็ต้องเป็นกายมนุษย์ กายละเอียดหรือกายทิพย์นั้นทำได้ยาก นั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งว่า ทำไมโลกมนุษย์นี้จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะสม สำหรับการสร้างบารมี นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ เพราะเป็นโลกที่สามารถทำได้ทั้งทานศีลและการเจริญสมาธิภาวนา ไม่มีกายหยาบเนี่ยมันจะดีอย่างนี้นี่เนาะ